สวัสดีค่ะ คุณพ่อชื่ออะไรคะ
พ่อเนินเสียงเย็น
อยู่บ้านอะไรคะ
อยู่บ้านหนองแคนน้อย
ค่ะ คุณพ่อเป็นโรคอะไรคะ
หัวใจขาดเลือด แล้วก็ไปหาหมอ เลิงก็ส่งยโส ยโสแล้วก็ส่งฉีดยาเข้าเลือดให้ ถึงฉีดยาอ้อมใส่ดือ
จ้ะ
ได้แล้ว15 มื้อกันเปิดกันส่งอุบล
จ้ะ
ครับส่งอุบลแล้วเปิดก็แย่เส้นเลือดให้
เออจ้ะ
แย่เส้นเลือดสองสายเส้น
จ้ะ
เส้นที่สามเพิ่นบ่แย่ให้เพิ่นว่ามันสั่นกินยา
อือฮึ
ละลายเอา
จ้ะ
ครับ อยู่ในเล่าเดือนหนึ่ง
อืม
ก็เลยกลับมาบ้าน
กลับมาบ้านมาเจอ
มาเจออัน
อินคาออย
อินทาออยกินได้มือหนึ่ง
จ้ะมีอาการ
ยกแขนขึ้น
ยกแขนขึ้นเออ
ครับ กินอีกมือสอง
ยก
ยกทั้งแขนทั้งขาขึ้นได้เลยนี่
โอ้ สุดยอดเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
สุดยอดอินค่าอ้อยเด้อพ่อสุดยอดของเขาเนาะ
ครับ
วันนี้คุณพ่อจะเปิดใจเลยบ่ค่ะ
เปิดใจว่าสิเอา
จ้า
กินลองเบิ่งให้มันดี
เปิดใจละเฮ็ดธุรกิจเลยเนาะพ่อ
ครับผม
จ้า โอเคนะคะ ขอบคุณมากค่ะ